กับเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับก็เข้ามาจัดการเคลียร์พื้นที่นะครับทำความสะอาดนะครับเพื่อ จัดงานให้หลวงปู่นะครับเพื่อน้อมไว้อาลัยหลวงปู่นะครับทำอย่างดีที่สุดนะครับ อาจารย์ชัยก็มาช่วยดูแลด้วยนะครับตอนนี้ ทำความสะอาดเต็มที่แล้วนะครับ เราชาวสูงเนินนะครับ ก็ต้องทำงานหลวงปู่ให้ออกมาดีที่สุดนะครับ ขอบคุณทางเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับท่านนครกิติบุตรกรนะครับนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินนะครับ หลวงพี่อยากได้แบบไหนหลวงพี่สั่งเลยนะ อาจารย์เอาแบบไหนสั่งเลยสั่งเลย เอาเลยครับตามสบายเลยนะครับ เดี๋ยว อาจารย์พระพุทธรูปต้องขยับไหมต้องไว้ตรงกลางไหม จะได้มีคนจะได้ทำให้แล้วเลย ทำให้หลวงปู่นะครับเป็นวาระสุดท้ายนะครับที่ท่าน บำเพ็ญเพื่อพุทธศาสนามากว่า73พรรษานะครับอายุ95นะครับท่านมาอยู่สูงเนินตั้งแต่ เบื้องต้นนะครับตั้งแต่บวชเลยนะครับก็ถือว่าท่านทำคุณูปการให้กับชาวอำเภอสูงเนินนะครับชาวอำเภอสูงเนิน ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับเทศบาลอำเภอสูงเนินนะครับก็เข้ามาทำความสะอาดครั้งใหญ่เลยนะครับ ช่วยกันครับ ให้หลวงปู่ครับ ครับมาทำให้หลวงปู่นะครับ นำทีมโดยยันยงนะครับยันยง ครับเอาบุญกับหลวงปู่นะครับเป็นวาระสุดท้ายนะครับ หลวงปู่ท่าน ทำบุญเพื่ออุทิศตนเพื่อพุทธศาสนานะครับมายาวนาน70กว่าพรรษานะครับก็โดยท่านนครกิติบุตรกรนะครับนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินก็ได้ให้เจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลนะครับ มาช่วยกันนะครับ ทำให้ดีที่สุดนะครับทำให้หลวงปู่ คนละไม้คนละมือนะครับ
เดี๋ยวไม่มีท่านอยู่สักรูปในประตูก็เปิดบ่ได้เดี๋ยวไปเอา
มีเดี๋ยวไปซื้อก็ได้ไปซื้อก็ได้
ไปซื้อให้พี่นะคะไปซื้อให้พี่เอาตังค์ไปซื้อเลย เพราะว่าถ้าไม่มีอยู่ศาลาก็เปิดไม่ได้ก็ล็อกกุญแจไว้